พูดถึงเรื่องอาหารกลางวัน คนเป็นครูก็รับเวรรับกรรมต่อไป กระทรวงกำหนดเลย เกณฑ์การให้เงินรายหัวอาหารกลางวัน ครม.นี่เคาะปั๊ก ครม.คืออะไร ควรรู้ให้มากไง ควรรู้ บอกเลยอัตราอาหารกลางวันนะ โรงเรียนไหนเนี่ย ได้สูงสุดเลยนะ สูงสุดเลย 36 บาทต่อหัว ต่อหัวคนหนึ่งหัว ต่อหัวคนหนึ่งคน หมาในโรงเรียนบ่นับ หนึ่ง แต่ลางเทีย แต่บางทีหมาในโรงเรียนก็ได้กินข้าวนำ 1 ถึง 40 คน มีนักเรียน 1 ถึง 40 คน จะได้ 36 บาท 1 ถึง 40 คนนี่จะได้ 36 บาท ถ้าโรงเรียนไหนมี 41 ถึง 100 คนนี่ได้ 27 บาทนี่ เหมือนโรงเรียนบ้านนาหลวง จังหวัดอุดรธานีนี่ได้ 27 บาท แต่ถ้าขึ้นมานี่ ขึ้นมาแอ๊ะเดียวนี่ 101 คนถึง 120 คนเนี่ย จะได้ 24 บาท แต่ถ้า 121 คนขึ้นไปได้ 22 บาท ซึ่งจะคำนวณให้ดูกันตาแตกกันตรงนี้ 27 คูณ คุณครูได้รายหัว 27 บาทใช่ไหม อันนี้กระแสงไฟ สมันหลายแท้ คูณ 85 2,295 บาท กำหนดเลย อาหารกลางวันต้องมีข้าวหนึ่งกับหนึ่ง เอ้ย สอง กับข้าวสองอย่าง ผลไม้หรือของหวาน 27 บาทหรือ 22 บาทนี่ต้องได้ เขาไม่ได้สนใจนะ ว่าอันมันจะถัวเฉลี่ย ถัวอะไร ถัวอะไรก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ ไม่ได้สนใจนะ ว่าจะต้องแก๊สราคาเท่าไหร่ ไม่ได้สนใจนะ ว่าคุณครูต้องขี่รถแตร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 ไปซื้อของกี่กิโล แต่คุณต้องทำให้ครบ ถ้าไม่ครบนี่ผิดวินัย นี่ แต่ก่อนจะได้เงินมา ครูการเงิน ครูการเงินโรงเรียนต่างๆ อันสังเกตดีๆ ครูการเงินโรงเรียน ใครอยู่ฝ่ายการเงินมันสิหัวฟูๆ ดอก มันสิหัวฟูๆ หน้าเฒ่าๆ ดอก เพราะมันเครียดเลย จับเงินเลย ไปเบิกเงินก่อน เราต้องไปเบิกเงิน ทำเพื่ออะไรนะ เอกสารแบบ
เขาจะร้องเรียนเธอ
ว้าว ฉันไม่
เธอเหมารวมครูการเงินทั้งประเทศ เธอโดนข้อหานี้แล้ว
โอ้ติ เออ เอาเป็นว่าครูการเงินโรงเรียนสายมันสิเฒ่าๆ ดอก ว่ายุงๆ หน้าเฒ่าๆ เพราะมันเครียด น้ำตาลตก เออ
คนเราอ่ะ ก็ด่าแบบตรงๆ
โอ้ติ
ต้องเหมารวมคนอื่นหร
ก็ต้องทำเอกสารไปยื่นที่อบต. อบต. ย่อมาจากอะไร อิ่มเบิกเต็มบ่แม่น อบต.นั่นแหละ ไปปุ๊บ เอาเอกสารไป แล้วอบต.จะให้ใบเซ็นเช็ค ใบเช็คมา แล้วก็ขี่รถตะละตะแตะตะละตะแตะตะละตะแตะไปเบิกเงินสด ไปเบิกเงินมา เข้าเงินโรงเรียน แล้วขี่รถจากธนาคารนี่ ซึ่งโรงเรียนฉันอยู่เทิงภู อันขี่รถจากไปธนาคารไปกลับ 90 โล ตะละตะแตะตะละตะแตะขึ้นภูมาอีก เพื่อที่จะเอาเงินมาให้ดิฉัน หรือมาให้ครูเวร ไปซื้อของ แล้วฉันก็ขี่รถจากโรงเรียนตะละตะละตะตะละตะแตะตะละตะแตะไปซื้อที่อำเภอเมือง 116 กิโลไปกลับ 232 กิโล บ่รวมแบบขี่วนในเมืองหาของอีกเด้ บ่รวม ไม่คิดค่าน้ำมัน ไม่คิดอะไรต่างๆ บ่คิด เขาบ่คิด เพราะว่าคุณครูต้องเกิดมาเสียสละ เหลือแต่เสียอย่างเดียวคือเสียชีวิต แล้วก็มาทำกับข้าว บางโรงเรียนก็ต้องจ้างแม่คงแม่ครัว บางโรงเรียนเหมือนฉัน ฉันไม่มีแม่ครัวให้จ้าง ฉันอยากจ้างแต่ไม่มีแม่ครัวให้จ้าง ฉันก็ได้เฮ็ดเอง ไปซื้อของบัดตานี้ ก็เลยแก้ปัญหา จุดเริ่มต้นในการแก้ปัญหาในความจะเป็นประสาท ซื้อของยังไงให้มันอยู่ในงบและให้มันครบที่เขากำหนด มันซื้อไม่ได้ มันถัวกับอะไร แล้วเทียสิอันถอดล้ออันรถอันที่ไปซื้อนี่จำนำร้านไว้ มันซื้อไม่ได้ เพราะอะไร เพราะราคาของขึ้นลงทุกวันไม่เหมือนเดิม คุณลองไปตลาด ซื้อไข่วันนี้แผงละ 100 บาท วันต่อไปอาจจะแผงละ 120 บาท ก็เป็นไปได้ ซึ่งเป็นไปแล้ว มันไม่เหมือนเดิม แล้วมันก็เลยควบคุมยากมากๆ แล้วฉันก็เลยตัดปัญหา แล้วเด็กมันก็กินไม่อิ่ม ถ้าตามงบมา เธอ 2,295 บาท หักค่าแก๊ส หักค่าน้ำ หักค่าเครื่องปรุงไป เอา มันสิเหลือหยัง แต่เขาไม่มอง เธอต้องทำให้ครบ ถ้าเด็กไม่อิ่ม ถ้าทำอาหารไม่ดี ร้องเรียนมานี่ ออกจากราชการทันที แต่เนี่ย ออกเงินเองเนี่ย เกียรติบัตรใบหนึ่งก็ยังบ่ออกจากกระทรวงอยู่ เกียรติบัตรใบหนึ่งก็ยังบ่ออกจาก ครม. อยู่ จบ อย่าไปบอกไผ อย่าแซ่เด้อ เขาสิด่าฉัน ฮู้กันส่ำนี้ อย่าให้เขาฮู้ เขาบ่ฮู้ดอก เงียบไว้ เธอลองดู ทำมานี่ สมมุติว่าเฮ็ดมา 10 ปี นี่ฉันทำมากี่ 7 ปี ฉันบรรจุอยู่นี่ 7 ปี เธอลองให้แบบ ลองทำแบบตามงบ หรือแบบไม่ครบ หรือแบบอะไรที่แบบโดนร้องเรียนมา เฮ็ดมาพอตาย กระต่ายมื้อนั้น โดนร้องเรียนผิดวินัยทันที ออกจากราชการ ไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าไปซะ ซื้อของเก่งไร แต่อย่าแซ่เด้อ ฉันจ่มซื่อๆ ฉันบ่ได้ว่าไผดอก